นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอังคารแรม ห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การทวงถามหนี้สินดีนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส เสียบโชคของวันนี้คือสีเหลืองคือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตก ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเภาและมอม้าเลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขสี่และเลขสามหมายเซตวันนี้ ปราชญ์กล่าวไว้ว่า เราไม่สามารถทำอะไรให้ถูกใจทุกคนได้ เรื่องดีๆมักจะมาช้าและที่สำคัญ มักจะได้มา ไม่ได้มาโดยง่ายนะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ